เรากลับมาลุยกันต่อนะครับใน map ดึงดาบ Simulator นะฮะ หลังจากที่เล่นมาเมื่อวานนะครับ ก็ค้นพบว่าการ rebirth ใน map นี้ช่วยได้เยอะมากนะครับ เมื่อวานผม rebirth ตอนที่เล่นคลิปไปประมาณ 3,000 4,000 rebirth หลักพันนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะฮะ ผมฟาร์มมาทั้งคืน <laughs> 118,000 rebirth คือมัน rebirth ได้เยอะมาก มันเยอะขนาดไหนนะฮะ เนี่ยฮะ คนอื่นคือหลักสิบนะครับ ทุกเซิร์ฟก็คือประมาณเนี้ยหลักสิบหลักร้อย ของผม 118,000 rebirth ฮะ คือมันคูณขึ้นมาทั้งหมด มันบวกเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา 1,180,000%นะครับ คือมันเยอะมากนะ แต่ว่ามันจะ OP หรือเปล่าต้องมาลองใช้ดูนะครับ เพราะว่าผมฟาร์มแบบ auto ไว้นะครับ คือมัน rebirth ต้องกดทีละครั้งถึงจะ rebirth หนึ่งครั้ง ข้อดีของการ rebirth ใน map นี้นะฮะ คือ rebirth แล้ว wind ไม่หายนะครับ หายแต่ strength และจำนวน wind ที่ใช้ในการ rebirth มันเพิ่มขึ้นมานิดเดียวนะครับ คือมันไม่ได้กระโดดไปแบบเปลี่ยนหน่วยเลยนะฮะ มันเพิ่มมาทีละนิดทีละนิดทำให้ wind ที่ผมมีอยู่เนี่ยมันยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ เพราะว่าเราเหลืออีกหนึ่งโซนนะฮะ โซนข้างหน้า แต่ไม่แน่ใจว่ามีอีกหรือเปล่านะ เมื่อวานที่เล่นไปคือเราซื้อสัตว์เลี้ยงมาตัวหนึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่ OP มากๆนะครับตัวนี้ เจ้า Ultra Dominus นะครับคูณ 20,000 ซื้อมาแค่ตัวเดียวนะฮะ ส่วนตัวอื่นก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้มาจากการเก็บจิ๊กซอว์ในโซนนี้ ในโซนนี้เมื่อวานที่เราเล่นมาเนี่ย ผมเปิดมานอกรอบนะฮะ มาจนถึงดาบตรงนี้ Lightbringer นะครับ 5 QN 5 Quintillion ตอนนี้ 1 คลิกเราได้ 7.43 trillion นะฮะ เป็น trillion แล้วก็ไป quadrillion แล้วก็ไป quintillion นะครับ 7.43 ถ้า boost คูณ 2 ใช้น้ำยาคูณ 2 นะครับ ก็จะเป็น 1.4 quadrillion นะฮะ 1 คลิก 1.4 quadrillion เราต้องการอันต่อไปคืออันนี้ ดาบของมิฮอกใช่ไหม พลัง 35 quintillion นะครับ ก็คือ 35,000 quadrillion นะฮะ ผมว่ามันก็ไม่ได้ OP มากนะ rebirth คือ rebirth ไปเป็นแสนเลยนะฮะ ก็ยังต้องฟาร์มพอสมควรอยู่แต่ว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนสัตว์เลี้ยง เพราะว่าสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็นสัตว์เลี้ยงที่มาจากการ craft เก็บจิ๊กซอว์ในโซนนี้นะฮะ มีอยู่ 2 ตัว 2 ตัวนี้ Wizard Orc กับ Evil Wizard นะฮะ craft มา เนี่ยฮะ ได้มาเพียบเลย ส่วนในโซนนี้คือออร่าเป็น Forest Aura นะครับ ได้มาด้วยแต่ว่าก็น่าจะสู้อันนั้นไม่ได้ อันที่เป็น Robux นะครับ คูณ 6 อันนั้นน่าจะดีที่สุดแล้ว อ่ะ ข้อเสียของสัตว์เลี้ยงที่เป็นจิ๊กซอว์เนี่ยคือมันรวมไม่ได้นะครับ พลังแค่ไหนคือแค่นั้นเลย เรารวมมาเมื่อกี้คือตัวนี้ Evil Wizard พลัง 900 คูณ 900 อ่ะใส่มา นี่คือข้อเสียเลยนะฮะ เก็บมาได้หลายตัวแต่ว่ารวมไม่ได้ ส่วนออร่าเมื่อกี้ Forest Aura คูณ 1.5 ขยับมาจาก 1.3 1.4 1.5 ทีละนิดครับ แต่ถ้าเกิดซื้อด้วย Robux 6 คูณ 6 ทีเดียวฮะ Ultra Aura เรายังมี win อยู่ 7.6 quintillion นะฮะ ตรงนี้โซนต่อไปใช้ 1 quintillion เก็บเผื่อไว้ อย่าใช้เกิน เรามาเปิดสัตว์เลี้ยงหน่อย ตู้นี้ 95 trillion ใช้หน่วยแค่ trillion เอง อย่างนั้นผมเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนดีกว่า เราลบที่เป็น common ลบ rare ไปเลย เก็บแต่ epic legendary ขึ้นไปนะฮะ ตู้นี้ auto มา แล้วเดี๋ยวค่อยฟาร์ม มันเปิดช้าแบบนี้ ฮะ สัตว์เลี้ยงเปลี่ยนมาเป็นอันนี้เหรออนิเมะ legendary มาตัวหนึ่ง สัตว์เลี้ยงก่อนหน้ายังเป็นแบบน้องแมวน้องหมาเหลี่ยมๆอยู่เลยนะ โซนนี้มาเป็นอนิเมะ อ่ะ เปิดไปฟาร์มไปแล้วกัน เดี๋ยวมารวมดูว่าได้กี่ตัวพลังเท่าไหร่ ตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวนะ ผมได้ mythic มาตัวหนึ่งแป๊บหนึ่ง ยังไม่เคยได้ mythic จากตู้ปกติเลยนะฮะ mythic ตัวนี้ 0.01% นะครับ พลังเท่าไหร่ mythic ที่ยังไม่ได้รวมพันอ่ะแน่นอนน่าจะเป็นพันแต่ว่าจะพันเท่าไหร่ ตัวไหนตัวนี้ใช่ไหมโบคู orange 2,000 อู้ legendary คือตัวสีขาว ตัวสีขาวคือตัวไหน สีขาวคือตัวนี้ได้มา2ตัวฮะ อันนี้ 1,500 legendary 1,500 mythic 2,000 โอเคเปิดต่อ โอเคฮะ เปิดมาสักระยะหนึ่งนะครับ ผมฟาร์มไปเปิดไป ผมได้มาแค่4 quintillion เองนะ ต้องการ 35 นี่คือแสน rebirth นะครับ มันก็ไม่ได้ OP ขนาดนั้นน่ะ ยังช่วยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ถือว่าฟาร์มยากมาก อ่ะทีนี้มาดูที่สัตว์เลี้ยง ถ้าเปลี่ยนแล้วจะช่วยได้ไหม เราได้ตัวที่เป็น Legendary ตัวที่เป็น Mythic มาเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวมารวมดู ถ้าตัวสีแดงอันนี้คือ 1,000 อันนี้คือ Epic Epic รวมได้ มีเยอะ รวม Epic ไป รวมสัตว์เลี้ยงนะฮะ ได้สูงสุดเป็น shiny นะครับ รวมเป็น golden ก่อนแล้วก็รวมเป็น shiny ไม่มี rainbow มีแค่3ขั้น แล้วโซนสุดท้ายผมจะผ่านไหมเนี่ย อุตส่าห์ฟาร์มเผื่อไว้นะ กะว่าจะมาแบบง่ายๆหน่อย ดูแล้วไม่น่าจะง่ายเลยฮะ รวมมาแล้วนะฮะ ตัวที่เป็น shiny นะครับ epic shiny คูณแค่ 2,000 เองฮะ คูณไม่เยอะ อันนี้คือ golden ส่วนอันนี้คือ legendary กับ mythic คูณ 2,000 กับคูณ 1,500 1 คลิกได้ 1.9 quadrillion ฮะ เพิ่มมาจากเดิม 500 quadrillion ถือว่ายังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ดูฮะ ยังขึ้นช้าอยู่ ต้องการ 35 quintillion เปลี่ยนดาบได้หรือยัง อันนี้สูงสุดแล้ว 3,500 หมดแล้วฮะ สูงสุดแล้วแต่ว่าจริงๆแล้ว เราฟาร์มแค่ครึ่งเดียวก็ได้ครับ เพราะว่า 35 quintillion ครึ่งหนึ่งมันก็ประมาณ 10 17 18 quintillion ก็น่าจะดึงได้แล้วนะ อันนี้ ส่วนบอส 60 เลยเหรอ โอ้ ฮะ <laughs> ฟาร์มยากขึ้นยากขึ้นที่โซนก่อนหน้าเนี่ยจริงๆแล้วมันต่างกันไม่เยอะนะ ดาบบอส2 quadrillion บอส 2.3 quadrillion แต่มาโซนนี้คือ ต่างกันเท่าตัวหนึ่งเลยอ่ะ35 quintillion 60 quintillion นะฮะ5 quintillion ผมว่าลองดึงดูเลยดีไหมเผื่อจะสู้ได้ เฮ้ยเฮ้ย what <laughs> สู้ได้เฉย โอเค อ่ะฮะได้ไปแล้ว Night Blade ขอบคุณมากมิฮอก ขอบคุณที่ยืมใช้ดาบ เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อกี้แค่1 quadrillion เนี่ยนะไม่ถึงด้วยซ้ำ 0.1 quadrillion อันนี้คือความไม่ balance ของ map นะ ยิ่งหลังๆคือแบบ ยิ่งทำให้ยากขึ้นจริงๆแล้วเปลี่ยนดาบเนี่ยมันต้องฟาร์มง่ายขึ้นใช่ไหมโซนก่อนหน้า อันนี้เปลี่ยนดาบแล้วแทบไม่เพิ่มเลยฮะ อ่ะสู้บอสหน่อย Rune Prince 60 quintillion เจอกับ5 quintillion สู้ไม่ได้ครับโดนเตะออกเลย <laughs> เฮ้ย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 แล้วทำไมเมื่อกี้สู้ไม่ได้ How สู้ได้แล้ว แล้วทำไมเมื่อกี้สู้ไม่ได้อะ อ้าวสบายเลยครับ5 quintillion สู้กับ60 quintillion อย่างสบาย ขอฟาร์มสัตว์เลี้ยงแป๊บหนึ่ง ขอฟาร์มสัตว์เลี้ยงหน่อย <laughs> ผลของการฟาร์ม rebirth มาทั้งคืนแสน rebirth UGC ครับ รับมาโอ้นี่ได้หมดแล้วนี่ รับได้หมดเลย โอ้ ฟรี UGC แบบ limited ด้วยนะ มีจำกัด ครบหมดทุกอัน ยกเว้น3อันนี้ที่ยังไม่มา โอ้โห เคลียร์ เอาละฮะได้เวลาของการเดินทางไปโซนต่อไป เราหลุดจากทะเลทรายไปที่ไหนไปดูกัน <sighs> ทุกคนคิดเหมือนผมไหมคือมันมีจำนวนวินบอกผมก็เข้าใจว่ามีอีกโซนนะยังมีให้ไปอีก อะไรกันเนี่ยคือให้เตรียมตัวไว้เหรอ โอ้ อุตส่าห์ฟาร์มมาต้องเยอะ นึกว่ามีอีก2โซนจะได้มาสู้หน่อย ยังไม่ได้สู้อะไรเลยถ้าอย่างนั้นเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนฮะ สัตว์เลี้ยง mythic ไม่ต้องห่วง auto click ของเรานั้นช่วยได้เยอะ นี่คือข้อแนะนำเลย auto click ในตอนสู้นะฮะ ช่วยได้เยอะมาก mythic ไม่ออกเลย หรือว่าไม่มี mythic ปกติน่าจะออกแล้วนะ โซนก่อนหน้ายังออกเยอะอยู่ ตัวนี้ craft มา epic craft มา มาดูว่าพลังเท่าไหร่ฮะ สู้ตู้ตรงนู้นได้ไหม ไม่ติดโผ อ๋อติดตัวหนึ่งตัวนี้ Wizard Dragon 1,400 อันนี้น่าจะ Legendary Wizard Cat คืออันนี้ 1,200 เนี่ยข้อเสียของอันนี้คือรวมไม่ได้นะฮะ สัตว์เลี้ยงที่ drop มาจากการเก็บจิ๊กซอว์เนี่ย รวมไม่ได้ ยกเว้นที่จากตู้ เอ้า มีนี่ mythic เพิ่งออก ครบแล้ว <laughs> อันเดียวรู้เรื่อง drop ทีเดียว 6 ชิ้นนะฮะ mythic mythic อยู่ไหน มันไม่เรียงตามลำดับความเก่งอ่ะ มันเรียงไม่ได้ด้วยแบบนี้ ต้องหาเอง นี่ Wizard Dominus ฮะ คูณเท่าไหร่ ผมว่า 3,000 1,800 <laughs> คูณน้อยมาก โอ้ อุตส่าห์ drop โอเค ถ้ามาฟาร์มตรงจิ๊กซอว์ตรงนี้ผมว่าไปฟาร์มตู้ดีกว่า ตรงนี้เนี่ยคือฟาร์ม win ได้นะ ฟาร์ม win แล้วก็มาเปิดตรงนี้ดีกว่าฮะ รอลุ้นออกมาเป็น mythic หรือว่าอะไรพวกนี้ แล้วก็ค่อยมารวม เพราะว่ามันรวมได้ แต่ mythic ตรงนี้มันรวมไม่ได้ไง ถ้ารวม mythic ได้ผมว่าอาจจะปาไปถึงประมาณ 4,000 ได้อะ 3,000 4,000 ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นแล้วตัวที่เป็น Robux นะฮะ ตัวที่เราซื้อมาเมื่อวาน เจ้า Ultra Dominus คูณ 20,000 น่าจะยังอยู่อีกยาวเลยอะเพราะว่าแต่ละโซนมันขยับมานิดเดียวนะฮะสัตว์เลี้ยง โอเค เรียบร้อยใน map ดึงดาบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ